โซดาสิงห์
เบรกที่สองแล้วครับกับรายการ Eat Clean กินเรียบครับยังอยู่กับพี่อ้วนฮะแล้วก็ไซมอนด้วยนะฮะพี่อ้วนเดี๋ยวผมจะถามหน่อยว่าแบบว่าเวลาเราทำเราต้องเริ่มต้นจากอะไรคือ
ครับ พี่โจ๊กจะโชว์เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อพี่โจ๊กจะโชว์ฮะคุณผู้ชม
คือ จะบอกว่าคือจะเข้าไปยุ่งก็ไม่กล้างั้นขอถาม
เมื่อกี้มีคนสั่ง มีคนสั่งสิบห้าที่
ได้ครับผมถามเอง
เดี๋ยว ให้เขาทำเลย
ให้พี่อ้วนช่วยแบบว่าเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันพี่ว่าแต่ละอย่างเวลาจะใส่ต้องทำอะไรบ้าง
ได้ครับเดี๋ยวเริ่ม เริ่มจากเจียวเต้าเจี้ยวก่อนเลยครับ
ครับ
ให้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 เหลืองเลยครับแล้วก็จากนั้นก็เติมน้ำ
ครับ อ๋อ
ครับแล้วก็ใส่ผักใส่ หมูแล้วแต่ถ้าเป็นทะเลก็ใส่กุ้งปลาหมึกตามไปได้เลยครับ
ครับ
โอเคครับ
ครับ ครับเดี๋ยวผม
ให้พี่อ้วนเริ่มเลยพี่เดี๋ยวผมช่วยใส่ผักช่วยอะไรนะ
โอเคนะครับ ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
ตอกไข่ได้ไหมครับ
อ่าได้ครับแบบธรรมดานะ
อ่าเนี่ยน้ำมันลง
อันนี้เต้าเจี้ยวใช่ไหมฮะ
เจียวนิดนึงครับสอง
ไม่เยอะมากนะนิดนึง
เจียว ก็น้ำลง
ใส่น้ำซุปหน่อย ดูแล้วคล่องแคล่วว่องไวปุ๊บปั๊บเลยอ่าอันนี้หมูใส่หมู
ก็ สิบกว่าปี
ใส่หมู โอเค
อันนี้เป็นของลูกค้าหนึ่งจานด้วย
อ่า
ครับผมนี่คือผัดขายจริงเลยใส่ผักโอเค
ครับ
แล้วเวลาเราดูเราต้องเลือกแบบว่า ใบหรือก้านหรืออะไรเป็นพิเศษไหมพี่หรือว่าค้าๆกันไปประมาณนี้
ครับก็ ก็ค้าๆกันไปครับผมครับ
อ่านี่ไงมีรูมีรูพี่โจ๊ก
แปลว่าหนอนกินใช่ไหม
แปลว่าสดไงไม่มียา
ครับ
สดจริงแล้วไม่มียาฆ่าแมลงอ่ะ
ฆ่าแมลง
แล้วก็ใส่ทะเลได้เลยครับ
อ่า
อันนี้อันนี้เป็นอะไรฮะเป็นทะเลอะครับ
ทะเลด้วยครับครับแล้วเดี๋ยว อันนี้เป็นน้ำซอสเฉพาะของทางร้านใส่แล้วหน้าทะเล
จบรายการผมขอสูตรด้วยนะฮะ
โอ้ จะไปเปิดแข่งเลยครับ
อันนี้พี่ที่บอกว่าแป้งหมัก
อ๋อคือไม่ใช่แป้งธรรมดาเพราะถ้าแป้งธรรมดาที่ผมเคยเห็นมันจะสีขาวๆ
ครับ เอาขาวใส่น้ำครับ
อ่าอ๋อนี่คือเป็นสูตรพิเศษด้วย
ครับ รอน้ำเดือดแล้วก็ลงแป้งได้เลย
แทนที่เราจะค่อยๆมาเหยาะเหยาะน้ำปลาอะไรเงี้ยเราผสมไปในแป้งเลย
อ่า อ๋อนี่ผสมเลยเหรอ
ครับ
ผสมไปแล้วเนี่ยไม่งั้นจะแป้งสีขาวๆแล้วก็จะไม่ได้ข้นขนาดนี้
อ๋อ หมัก เห็นเขาบอกหมักไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะเนี่ยนะ
เอางั้นเลยนะครับ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง เนี่ย
แล้วก็เอาข้าวเหนียวพอประมาณ
เหนียวพอประมาณ
อ๋อ
ครับ
นะอย่างนี้ก็เหมือนเหมือนอย่างที่อ้วนเล่าให้เราฟังว่ามันเหมือนต้องใช้ประสบการณ์มากกว่าเมื่อกี้ถามไงว่าเหมือนแบบถ้าสักสิบจานเราจะผัดเยอะขนาด
ครับ
อ่าที่พี่โจ๊กบอกต้องใส่ยังไง
ไหนพี่อ้วนจะรู้ได้ยังไงเนี่ยก็คือประสบการณ์เหมือนอย่างเมื่อกี้เราเวลาเราใส่ฮะคนคนคนพอพี่อ้วนรู้สึกว่ามันข้นเกินก็เทกลับ
จะลองไหมอะ
โอ้ยอย่าเลย อย่าเลย
ไม่เราทำของเรากินเองไง
อ่ะหรือไม่สักจานไหมล่ะเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเคลียร์ลูกค้าเสร็จแล้วนะนิดนึง
และและรับผิดชอบกันเองนะ
นี่มีใส่ไข่ด้วยนะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่ของที่ลงนี่แล้วหน้าที่สอกไข่ไว้เรียบร้อย
อ่าอันนี้คือ
แล้วก็ลงได้เลย
อ๋อ
ห่อไข่อะครับ อ๋อนี่ไงได้สองจานพอดี
แป๊บเดียว ต่อจานนี่ไม่ถึงสองนาทีนะผมว่า
น่ากินไหมครับไซมอนที่เมื่อกี้พี่อ้วนผัดราดหน้าทะเลห่อไข่
ไปเลยไหมฮะ
อ๋อ
ไปไปเลยไหม
ไม่ขอบคุณขอบคุณเขาหน่อยเขาผัดให้
ใจ ใจผมอะไปตรงนั้นแล้ว
ความจริงนอกจากเมนูราดหน้ายังมีเมนูอื่นๆที่พี่อ้วนจัดไว้ให้ขอบคุณพี่อ้วนนะครับวันนี้นะครับ
ได้ครับเช่นกันครับขอบคุณเช่นกัน
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอตัวไปรับประทานก่อนนะพี่อร่อยมากท่าทางดูแล้วหน้าตาดีจริงๆ
ครับครับ ได้ครับได้ครับได้ครับลองลองดู ครับ
ดูแล้วชอบเมนูไหนบ้างอ่ะเมนูนี้เราเรารู้จักกันหมดนะหมูแดงหมูกรอบเปาะเปี๊ยะ
อ่า ครับผม
ผัดซีอิ๊วราดหน้านะ
ส่วนตัวผมเหรอส่วนตัวผมจริงๆผมชอบกินผัดซีอิ๊ว
อ่า
ผมชอบกินผัดซีอิ๊วกินทั้งเส้นใหญ่แล้วก็เส้นหมี่ด้วย
อืมแต่ส่วนมากเขาผัดกันจะเป็นเส้นใหญ่นะ
ใช่
ใช่ไหม
พี่โจ๊กชอบกินอะไร
ความจริงเหมือนไซมอนนั้นได้หมด
อ่า
แต่ดูแล้วเราเราอยากลองเมนูนี้
เอาโอเคเอาเอาอันไหนก่อน
อันนี้ก่อนเลยดีกว่าเพราะเพิ่งผัดมาร้อนๆ
ได้มา
เมนูที่ได้รับอานิสงส์จากลูกค้าด้วยก็เลยผัดคู่กันไปเลยสองจานมาตักให้
มา
ผัดซีอิ๊วมันจะแบบมีความแบบกลิ่นไหม้นิดๆนะนะกลิ่นกระทะ
เปล่าเขาลืมเขาลืมผัดจริงไหม
ไม่ใช่ กลิ่นแบบมันจะมีแบบกลิ่นไหม้ไหม้นิดๆไม่ได้ไหม้แต่คือมันจะมีกลิ่นอะนะ
อ่าแต่ไม่ได้ไหม้นะแต่ไม่ได้ไหม้ อืม
กลิ่นของกระทะนิดๆอ่า ได้ feel แล้วแล้วด้วยความที่มันเป็นแบบ เส้นใหญ่มันจะได้ความมันๆนิดนึง
อืม
อร่อย
ไม่ได้ปรุงอะไรกันเลยนะก่อนกินเนี่ย
อืม เอาเมนูไหนต่อครับไซมอน
นี่เลยฮะปอเปี๊ยะเนี่ยแหละฮะ
ครับมา
มาผมให้
โบราณโบราณ พวกนี้ถือว่าเป็นเมนูทางเลือกนะ นอกจากผัดซีอิ๊วนอกจากราดหน้าแล้วก็ยังมีอย่างอื่น ให้แบบว่ากินเล่นได้นะ
ใช่
โดยรวมแล้วเป็นไงบ้างครับห้าเมนูที่ได้กิน
อืม อร่อยฮะจริงๆผมชอบนะผมที่จริงผมเป็นคนไม่ค่อยได้กินราดหน้าบ่อยบ่อยมากนะเพราะว่าหาร้านอร่อยยากแต่ถ้ารสชาติแบบนี้นะผมกินได้ทุกวัน
อ่า
อ่าอร่อย
และอย่างอื่นๆสี่อย่างโดยรวมโอเคใช่ไหม
สบาย โดยรวมผมกินสบายอยู่แล้วพวกนี้เป็นเหมือนกับมันเป็นพื้นฐาน basic ของการแบบการกินอยู่แล้วอะข้าวหมูแดงหมูกรอบปอเปี๊ยะ
อ่า คือกินง่ายๆอ่า
ปลาซิวนี่กินได้ทุกมื้ออยู่แล้ว ใช่อร่อยฮะ
โอเคดังนั้นวันนี้ไซมอนอุตส่าห์มาเป็นแขกในรายการของเรา Eat Clean กินเรียบแน่นอนว่าไม่ใช่มา จิ้มจิ้มจิ้มทีละนิดแน่นอน
ทำไมอ่ะ
ชื่อรายการว่ามันกินเรียบไง ดังนั้นเราต้องมีภารกิจ
เขาไม่ได้บอกผมนะว่ามีภารกิจ
นี่ไงบอกอยู่ ง่ายๆเราจะเอาอาหารมาให้คุณจานหนึ่ง
ครับ
กินให้หมดภายในเวลาถ้าไม่หมดโดนทำโทษ
จานเดียว
แต่ไม่รู้ว่าจานใหญ่แค่ไหนอ่า
โหจานเดียว
อาจจะเวลาน้อย
สบาย
จะสบายจริงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะโม้ไว้อย่างนี้ช่วงหน้าอาจจะไปไม่ถูกเหมือนกันเจอกันนะฮะภารกิจกับ Eat Clean กินเรียบในช่วงหน้าครับ
โซดาสิงห์